ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่สำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาค่ะได้มีการจัดนิทรรศการนะคะภาพถ่ายเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสจัดกิจกรรมนะคะทะเลงามด้วยน้ำพระทัยเพื่อเป็นการฟื้นฟูระบบนิเวศสัตว์น้ำและก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะคะได้มีการเปิดนิทรรศการภาพถ่ายเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทะเลงามด้วยน้ำพระทัยภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์การสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศสัตว์น้ำและก็สร้างภาพลักษณ์ให้กับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งทางด้านคุณมุจรินทร์ทองนวลประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลากล่าวว่านิทรรศการภาพถ่ายในครั้งนี้ค่ะทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาจัดขึ้นเพื่อนำเอาภาพถ่ายแนวปะการังเทียมตามโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสตามพระราชสาวนีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วก็นำภาพถ่ายดังกล่าวมาจัดแสดงเป็นนิทรรศการทะเลงามด้วยน้ำพระทัยถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ได้เผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน โดยเฉพาะทรงห่วงใยประสงค์นิกรที่เป็นชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่อ่าวไทยตอนล่างให้ได้มีทรัพยากรทางทะเลในการทำมาหากินทำวิถีดั้งเดิมด้วยนอกจากนี้นะคะยังเป็นการฟื้นฟูระบบนิเวศสัตว์น้ำค่ะโดยการจัดสร้างแหล่งอาศัยของทะเลนะคะและก็สัตว์น้ำในพื้นที่และอีกประการหนึ่งกิจกรรมนี้ยังสะท้อนเรื่องราวดีๆโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลแห่งใหม่สำหรับผู้สนใจการดำน้ำซึ่งนับเป็นการฟื้นฟูระบบนิเวศสัตว์น้ำโดยการจัดสร้างแหล่งอาศัยนะคะทั้ง วัสดุอย่างคอนกรีตท่อระบายน้ำซากเรือหรือวัสดุขนาดใหญ่ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วค่ะนำไปอยู่ในท้องทะเลนะคะเพื่อเป็นการใช้เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เพาะพันธุ์ของสัตว์น้ำนานาชนิดอีกด้วยซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ซากปะการังเทียมเหล่านี้ที่ไปอยู่ใต้ท้องทะเลค่ะกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนานาชนิดนะคะและที่สำคัญค่ะยังเป็นจุดที่สัตว์น้ำใช้ในการที่จะฟูมฟักเรื่องของการขยายพันธุ์อีกด้วยค่ะ